สวัสดีครับ <coughs> มื้อนี้กระท่อมชมจันทร์ channel นะครับมา คุยข่าวแต่เช้านะครับ ถึงเรื่องน้องอุ๋งอิ๋งที่ว่า ตั้งแต่เมื่อวานนะครับ อยู่ที่ศรีสะเกษนะครับ ได้เห็นคลื่นมหาชน ไปอยู่ที่ หน้าศาลของ แม่ฮันนี่นะครับหมอลำฮันนี่ศรีอีสานนะครับผู้ที่ ล่วงลับไปนะครับเป็นศิลปินดังในยุค ในยุคนั้นนะครับเมื่อสามสิบ กว่าปีที่ผ่านไป นะครับ เมื่อนี้กับปรากฏการณ์ของ ของแม่ฮันนี่นะครับแม้นว่าเปิ้นจะจากไปโดน แต่ว่าเหมือนว่า แม่ฮันนี่ได้ กลับขึ้นมาในสู่วงการ หมอร้องหมอลำอีกเทื่อหนึ่งนะครับจากชีวิตของเด็กน้อย น้องอุ๋งอิ๋งนะครับซึ่งมีความเชื่อและศรัทธา ใน เขาเอ่นว่าใน บรรพบุรุษของวงการหมอลำนะครับผู้ล่วงลับไป กับบ่ทันโดนครับแต่ว่าแน่นอนล่ะรุ่นอุ๋งอิ๋งเนี่ยก็เป็นรุ่น รุ่นหลานรุ่นเหลน รุ่นหลานนะว่ามันเหลนนะประมาณรุ่นหลาน นะครับเพราะว่าคุณแม่ฮันนี่เนี่ยอายุเพิ่นประมาณห้าสิบสอง นะครับเสียชีวิตเมื่อวันที่ยี่สิบหกเดือนกุมภาพันธ์ นี่แหละครับครบรอบนะครับจึงมีการไป ไปบนไปบานเนาะบ่ว่าผู้ใด ก็ตามนะครับผ่านไปผ่านมาแวะไปแวะมาก็จะผ่าน ศาลของแม่ฮันนี่นะครับ อยู่ระหว่างเส้นทาง จากอุบลไปศรีสะเกษนะครับ เลยกันทราล่มไปก่อนจะเข้าเมืองศรีสะเกษ นะครับ ก็เฮ็ดให้เห็นว่าหมู่บ้านเนี่ยมี พี่น้อง ประชาชน ที่ติดตามน้องอุ๋งอิ๋ง มาในระยะหนึ่งนะครับประมาณสัก เกือบยี่สิบมื้อแล้วล่ะ ที่ตั้งแต่น้อง ดังมานะตั้งแต่อุ๋งอิ๋งเป็นที่ฮู้จักของผู้คนมาเนี่ย นะครับ งวดก่อนๆก็ว่ามีปรากฏการณ์นะครับเกี่ยวกับแม่ฮันนี่นะนะครับน้องอุ๋งอิ๋งได้ บอก เกี่ยวกับ เลขกับหยังนี่แหละเนาะนะฮะ มีคน ถือไปหลายคนนะครับงวดนี้ก็มาอีกนะครับก็มา ดูเหมือนว่าเลขที่น้องอุ๋งอิ๋ง นะจับขึ้นมานะมันก็เป็นเลขที่ อ่า เป็นเลขที่คนคุ้นเคยนะครับเนาะ แต่จังไดก็ดีนะครับสิ่งเหล่านั้นเป็นสิ่งที่เป็นความเชื่อส่วนบุคคล นะครับแต่จังไดก็ดีสิ่งที่อยากให้มองให้เห็นนี่ก็คือ ความเคารพนับถือในอาจารย์ครูเพลงหรืออาจารย์หมอลำเนาะเพิ่นก็เอิ้นอาจารย์ฮันนี่แน่นอนนะครับเพิ่นเป็นครูบาอาจารย์ไปแล้วนะครับใน ในตำนานถ้าว่าถ้าเพิ่นยังมีชีวิตอยู่เนี่ยเพิ่นก็กลายเป็นอาจารย์ ก็ก็สิคงสิดังค้างฟ้าผู้หนึ่งนะครับถ้าเท่าที่เฮาเบิ่งวิเคราะห์ในยุคนั้น แล้วก็เห็นนักร้องในยุคนั้นจนมายุคนี้ก็ยังยังโดดเด่นนะครับยังโดดเด่นอยู่ ยังบ่ทันมีผู้ใดตก นะครับ ตกไปจากวงการนะถ้ายังชอบยังมักยัง ยังแสดง หมอร้องหมอลำอยู่บ่บ่เศร้านะครับ ก็สิดังไปเรื่อยๆนอกจากว่า อาจารย์เหล่านั้นท่านจะพัก บ่ออกสื่อบ่ บ่เฮ็ดในเรื่องการร้องการลำอีกอันนั้นก็ถือว่าเป็นส่วนบุคคลเนาะแต่ว่าส่วนใหญ่ศิลปินนี่บ่มีผู้ใดหยุด นะครับคันคันได้ดังแล้วก็ดังเลยนะครับ นักร้องหมอลำ อาจสิบ่คือนักร้องทั่วไปนะครับนักร้องทั่วไปที่เฮารู้จักเป็นนักร้องแบบ แบบ ในประเทศไทยเฮานี่ล่ะนักร้องใหญ่นักร้องที่ว่าเป็นนักร้องลูกทุ่ง นะครับของประเทศเนี่ยนะครับระดับประเทศอย่างที่เฮาเห็นหลายหลายชีวิตที่ เงียบหายไป นะลางคนก็ ตกระกำลำบากก็มีนะครับบ่ฮู้ว่ามันเกิดหยังขึ้นเนาะชีวิตของคนวาสนาของคนบ่คือกัน แต่ว่าน้องอุ๋งอิ๋งนะครับก็เพิ่งเริ่ม ในถนนสายบันเทิง นะครับสิ่งเหล่านี้แหละครับเป็นสิ่งที่ผมอยากจะมา มาวิเคราะห์ให้ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟ ซี น้องอุ๋งอิ๋งให้ได้ฮู้ว่า ชีวิตความเป็นอยู่ของนักร้องศิลปินเนี่ยก็มีความแตกต่างกันไป แต่ว่าน้องอุ๋งอิ๋งมีความแตกต่างตรงที่มาแต่น้อย ดังแต่น้อยแต่อายุสิบหกปี นะครับ ดังแบบข้ามคืนข้ามวันดังแบบ ทะลุ เขาเอิ้นว่าทะลุฟ้านะปานพลุแตกเนี่ยนะดังแบบพลุแตกกึมบั่มบึมบั่มนะ มาแห้งอีหลีนะครับฝูงมหาชน ชาวผู้ที่ฮักในเสียงเพลงเสียงดนตรีนี่รู้สึกว่ามันฮือฮามันคึกคืนมันชื่นมื่นขึ้นมานะครับอารมณ์ร่วมขึ้นมาแบบกระทันหันคือกันกับ อยู่ๆแล้วพายุ มานั่นนะครับ หรือว่าเหมือนคลื่น สึนามิมาเนี่ยแหละครับมันฮึมฮัมฮึมฮัมมา โอ้โหนะครับมันมันเป็นคลื่นมหาชนเนาะอันนี้เป็นคลื่นของคลื่นมหาชน ความโด่งดังของน้องอุ๋งอิ๋งเนี่ย นะ ก็เฮ็ดให้คนติดตามนะแต่ว่าก็บ่แปลกนะครับผมก็เลยอยากเว้าให้ฟังว่าเป็นหยังคนจึงนิยมน้องหนึ่ง น้องมีความ ศรัทธาในครูบาอาจารย์ของเพิ่นบ่ว่าผู้ที่สอนร้องสอนลำผมก็เชื่อว่าเกี่ยวโยง ในความศรัทธา ของแม่ฮันนี่นำนะครับเพราะว่าเพิ่นศรัทธาเนาะเพิ่นก็คือสิได้ไปบนไป กล่าวไปเว้าไปขอพรให้น้องโด่งดังเพิ่นอาจสิไป ไปแนวนี้นะครับไปหานะครับไปหาแม่ฮันนี่เนี่ยมันเลยเฮ็ดให้เพิ่นเนี่ยดังอีหลี มีคนหูจักอีหลี อันนี้คือสิ่งที่ พ่อใหญ่แม่ใหญ่พี่ป้าน้าอานะครับที่ได้ไปเบิ่งน้องหอบฝันไปหลังฮ้าน ก็เลยได้ติดตามน้องฮันน้องอุ๋งอิ๋งนะครับน้องอุ๋งอิ๋งเนี่ย ด้วยความเคารพด้วยความ ให้เกียรติครูบาอาจารย์ชั้นครูบ่ว่าไผเพิ่นถ่อมใจถ่อมตนอันนี้แหละครับที่ส่งอยู่ให้น้องอุ๋งอิ๋งดัง ดังปานผู้แตกกับตัวนี้นะครับเฮาเฮาเห็นว่าน้องเสมอต้นเสมอปลายตั้งแต่ มื้อนั้นจนฮอดมื้อนี้ยังเห็นน้องเป็นน้องอุ๋งอิ๋ง นะครับเป็นธิดา อ่า เอิ้นว่าธิดาอ่าจะดาวจรัสฟ้านะครับ ลงมาตารางก็เป็นธิดาว่านอนเขาว่าเนาะอันนี้ว่าตามบ่แม่นว่าให้น้องเด้นะครับบ่แม่นไป ครับ เอฟ ซี ครับ กะนี่คือปรากฏการณ์ที่มื้อนี้มาเว้าข่าวนะครับเว้าข่าวว่า ความดังของน้องมันบ่แม่นดังโดยบังเอิญแต่ว่ามันมีที่ไปที่มา มันมีทั้งความเชื่อความศรัทธา นะครับ แล้วก็ผลงานของน้องที่เฮาเห็นชัดๆก็คือน้องเป็นคนน่าฮักนะครับ โดยเฉพาะหมู่บ้านนี่นะครับไป แสดงอยู่ที่อยู่รถแห่นะครับอยู่ ศาลแม่ฮันนี่นะครับ ชุดที่น้องใส่หมู่บ้านนี่ค่อนข้างจะเป็นชุดที่ เหมือนเขาเอิ่นว่าเป็นเป็นชุดของผ้า ผ้าข้ามหรือว่าผ้า ของคนอีสานที่มักใส่นะครับชอบใส่และงามนะครับมีความงดงามสง่าเป็นคล้ายๆสีกลมสีกลม แล้วก็มีผ้าคล้ายๆผ้าเข้ามาผ้าด้ายเฮาเนี่ยเนาะ ผาด ก็เป็นเลยก็ก็ไปเห็นภาพหนึ่งของแม่ฮันนี่อยู่หั่นเขาเอามาเทียบกันเบิ่งเนาะผู้ผู้เพิ่นสื่อข่าวเพิ่นเนาะเทียบเบิ่งมีความละม้ายคล้ายคลึงกัน นะครับทั้งโตคนทั้งเสียงอันนี้ถือว่าเป็น สายแน่นหนึ่งนะครับที่มันโยงใยมาถึงน้องอุ๋งอิ๋งนะครับประกอบกับความเชื่อความศรัทธาของเพิ่นส่งให้เพิ่นนี่มีความมั่นอกมั่นใจ นะฮะถ้าตามความเชื่อก็นั่นแหละครับคนเฮาศรัทธาสิ่งใด มั่นใจในสิ่งใดก็สิเฮ็ดให้เพิ่นเฮ็ดสิ่งนั้นได้ดี นะครับเมื่อวานเพิ่นร้องเพลงก็ร้องแบบ นิ่งมากๆนะครับบ่บ่มีบ่มีเล่นมีมีหัวนะครับแต่ว่าเป็นโดยธรรมชาติ นะครับเสียงก็ออกมาแบบสดใสนะครับ ชุดที่เพิ่นใส่นั่นก็เป็นชุดที่ใส่ไปฮอด อ่าหน้าเวทีใหญ่นะครับของที่เล่นอยู่อำเภอศรีสไลมือมือคืนที่ผ่านไปนี่ล่ะ นะครับนี่เขาก็เลิกวัง มื้อเช้าเนี่ยนะครับเลิกล่ำลาล่ำยังกันไป ชุดนี่เพิ่นก็ใส่ไป นะครับก็ จังไดก็ดีนะครับสำหรับมื้อนี้ก็ขอเว้าข่าวมาถึงจุดนี้ละเนาะก็ขอให้น้อง อ่ามี สุขภาพที่ดีต่อไปแล้วก็รักษาชื่อเสียงต่อไปเป็นกำลังใจให้สาวน้อยเพชรบ้านแพงน้องอุ๋งอิ๋งแล้วก็ เอฟ ซี ทั่วโลกทั่วไทยสุขคนนะครับคันเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งให้ช่องกระท่อมชมจันทร์นะครับช่องเว้าข่าวสาวน้อยเพชรบ้านแพง นะครับสำหรับ คลิปนี้ขออนุญาต ลาก่อนนะครับเด้อสวัสดีครับ